สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Most News ค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2558 อยู่กับเราสองคนค่ะ ดิฉันนรดาก่อสุวรรณค่ะ
และดิฉันปราศัยแตงเที่ยงค่ะ
เรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมในวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ ก่อนที่วันพรุ่งนี้หลาย ๆ คนน่าจะมีโปรแกรมการท่องเที่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะ เรื่องราวของวิทยาศาสตร์นั้นยังคงอยู่กับคุณผู้ชมนะคะ 4 เรื่องราวในช่วงของ MOST UPDATE วันนี้ค่ะ เรื่องแรกค่ะ ท่านดรพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ได้มีการเชื่อมสัมพันธ์ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ระหว่างไทยและลาวค่ะ มีการเตรียมความพร้อมในการเดินทางสู่นครเวียงจันทร์เพื่อที่จะทำการร่วมประชุมรัฐมนตรีอาเซียน ว่าด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครั้งที่ 16 พร้อมกับมีการมอบสื่อการเรียนรู้ทางด้านดาราศาสตร์เดี๋ยวมาติดตามในรายละเอียดกันนะคะ รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะคะ จับมือร่วมกับ IAEA ค่ะทำการจัดคอร์สพิทักษ์ ในส่วนของนิวเคลียร์นะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบความปลอดภัยทางด้านของปรมาณูวิจัยประจำปีพุทธศักราช 2558 ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องราวจากทางปส.หรือว่าสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเช่นเดียวกันค่ะ มีการออกโรงมาแจกแจงในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ เพื่อพร้อมรับมือถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้ทราบ แล้วก็ได้อยู่กันอย่างปลอดภัยแล้วก็มั่นคงค่ะ และเราจะไปส่งท้ายกันกับช่วงนี้ในกิจกรรมต้อนรับลมหนาวค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา มีกิจกรรมมากมายน่าเรียนรู้น่าศึกษาทั้งเกี่ยวกับพืชและก็เกี่ยวกับสัตว์ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้โดยผู้เชี่ยวชาญด้วยล่ะค่ะ
ทั้ง 4 เรื่องราวนี้ติดตามได้เลยนะคะ ในช่วงนี้กับ MOST UPDATE ค่ะ เริ่มต้นด้วยภารกิจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ท่านดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ค่ะ ได้ทำการเชื่อมสัมพันธ์ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมระหว่างประเทศไทย และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เตรียมที่จะเดินทางสู่นครเวียงจันทร์พร้อมกับร่วมประชุมรัฐมนตรีอาเซียน ว่าด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในครั้งที่ 16 ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการมอบสื่อการเรียนรู้ทางด้านดาราศาสตร์ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะท่านดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เดินทางสู่นครหลวงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อเข้าร่วมประชุมรัฐมนตรีอาเซียน ว่าด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครั้งที่ 16 ASEAN Ministerial Meeting on Science and Technology หรือ AMMST 16 เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม พร้อมทั้งผลักดันและขยายผลความร่วมมือทางด้าน วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม การนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตลอดจนกระชับความสัมพันธ์ ระหว่างประชาชนอาเซียนด้วย โดยการเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในครั้งนี้ ดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะทำการมอบกล้องโทรทัศน์ เพื่อเป็นสื่อการสอนและการเรียนรู้ทางด้านดาราศาสตร์ ให้แก่ศาสตราจารย์ ดร.บ่อเวียงคำวงดาลา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และนอกจากนี้ยังมอบให้แก่วิทยาลัยแห่งชาติ และโรงเรียนพรสวรรค์ เพื่อนำไปใช้ในประโยชน์ทางการศึกษาต่อไป พร้อมกันนี้ได้มอบหมายให้หัวหน้าคณะผู้แทนทางฝ่ายไทย รองศาสตราจารย์ ดร.วีรพงษ์แพสุวรรณ ปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เดินทางไปเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการอาเซียน ว่าด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ASEAN Committee on Science and Technology หรือว่า COST ครั้งที่ 70 เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมทั้งยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนอาเซียนด้วย ณ กรุงเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
แน่นอนค่ะ นอกจากความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศที่จะเกิดขึ้นแล้วค่ะ การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมไปถึงในเรื่องของการความร่วมมือต่างๆ ที่จะขยายความร่วมมือให้มากยิ่งขึ้นระหว่างสองประเทศ ต้องเกิดประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลแน่นอน รวมไปถึงการที่เราได้มีการมอบกล้องโทรทัศน์เอาไว้ให้กับน้องๆเยาวชน ทางด้านของที่ลาวได้ศึกษาในเรื่องของดาราศาสตร์ นอกจากจะเป็นการมอบสิ่งของที่จะทำให้เกิดความรู้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นแล้ว ถือว่าเป็นการมอบโอกาสดีๆ ให้กับทางโน้นด้วยนะคะ แน่นอนเกิดประโยชน์มากมายต่อทั้งสองประเทศในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ ติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะจากทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติค่ะ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติหรือว่าปส.ได้มีการเปิดเวทีแถลงข่าวเรื่องของการเตรียมพร้อมในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และก็รังสีในวันจันทร์ที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมแล้วก็พร้อมรับมือหากว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินทางนิวเคลียร์หรือว่ารังสีขึ้น เพื่อที่จะให้สามารถระงับเหตุได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว แล้วก็กลับสู่สภาวะปกติได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ต้องตรงตามมาตรฐานของทางสากลด้วยค่ะ คุณกิติศักดิ์ชินอุดมทรัพย์ รองเลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเปิดเผยว่า ทางปส.
ในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจหลักในการกำกับดูแลความปลอดภัยทางด้านนิวเคลียร์และรังสีให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล ซึ่งในปัจจุบันได้มีการนำเอาวัตถุกัมมันตรังสีมาใช้ประโยชน์กันอย่างแพร่หลาย ทั้งในเรื่องของการแพทย์ อุตสาหกรรม การศึกษาวิจัย การเกษตร และในด้านอื่นๆ ซึ่งการปฏิบัติงานอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าจะมีการรักษาและก็ควบคุมความปลอดภัยอย่างรัดกุมแล้วก็ตาม ทางปส.ได้เล็งเห็นว่าการเตรียมพร้อมรับมือเหตุการณ์ฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และรังสี จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง จึงได้มีการจัดการแถลงข่าว การเตรียมความพร้อมในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และรังสีไป เมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป้าหมายหลักของทางปส.ได้จัดโครงการนี้ขึ้น ก็เพื่อหวังให้สื่อมวลชนและประชาชนทั่วไปที่สนใจ เผยแพร่และประชาสัมพันธ์การเตรียมความพร้อม กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และรังสี รวมทั้งสร้างความรู้ความเข้าใจ ความเชื่อมั่น พร้อมกับทัศนคติที่ดีต่อปส.และเน้นย้ำการใช้พลังงานปรมาณูในทางสันติ ซึ่งภายในงานแถลงข่าวได้มีการเปิดวิดีโอพรีเซนเทชันเพื่อแสดงให้เห็นถึงขั้นตอนต่างๆ ของการระงับเหตุฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และรังสีอีกด้วย จากการดำเนินงานต่างๆที่ผ่านมาสามารถยืนยันได้เป็นอย่างดีว่า ปส.มีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะกำกับดูแลการใช้ประโยชน์จากพลังงานนิวเคลียร์ในทางสันติ ดังนั้นขอให้ประชาชนในทุกภาคของไทยมีความมั่นใจว่าสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปลอดภัย เนื่องจากทางปส.คอยเฝ้าระวังความปลอดภัยจากรังสีให้ท่านอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.oaep.go.th หรือที่ Facebook Page ชื่อ Atoms for Peace หรือกลุ่มส่งเสริมฝึกอบรมและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สำนักนโยบายและบริหารพลังงานด้านปรมาณู สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ เบอร์โทรศัพท์ 02 596 7600 ต่อ 1123 หรือ 1124 ค่ะ
ด้วยภารกิจของทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะคะก็มีภารกิจหลักในการที่จะกำกับดูแลความปลอดภัยทางด้านนิวเคลียร์และรังสีให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลค่ะดังนั้นประโยชน์ต่างๆที่เราใช้กันในทุกวันนี้ในส่วนของพลังงานนิวเคลียร์หรือในอนาคตข้างหน้าที่กำลังจะมีการนำมาปรับปรุงประยุกต์ใช้ในประเทศไทยของเรานะคะการเตรียมความพร้อมต่างๆเหล่านี้ของทางหน่วยงานอย่างสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติค่ะก็หวังที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนนั้นมั่นใจได้ว่าสามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างปลอดภัยเพราะว่าทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินั้นพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและก็เฝ้าระมัดระวังความปลอดภัยตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงอยู่แล้วค่ะนี่คือหนึ่งภารกิจหน้าที่ของทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะคะที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนนั้นสามารถจะอยู่ได้และก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะอีกหนึ่งภารกิจที่ทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติได้ทำขึ้นนั่นก็คือ การจับมือร่วมกับทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือว่า IAEA จัดการประชุมและตรวจสอบวัสดุนิวเคลียร์นะคะ พร้อมกับจะมีการตรวจสอบความปลอดภัยปรมาณูวิจัยประจำปี 2558 ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะดร.อัชราวงษ์แสงจันทร์ เลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเปิดเผยว่าสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจหลักในการกำกับดูแลความปลอดภัยทางด้านนิวเคลียร์และรังสีให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล พร้อมทั้งการดำเนินงานในด้านพิทักษ์และรักษาความมั่นคงปลอดภัยให้เป็นไปตามข้อตกลงกับ IAEA ซึ่งในปี 2558 นี้ทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติได้รับการประสานงานจาก IAEA เพื่อขอเข้าตรวจสอบวัสดุนิวเคลียร์ณอาคารเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูวิจัยและจัดประชุมการดำเนินงานด้านการพิทักษ์วัสดุนิวเคลียร์เมื่อวันพุธที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาณสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ โดยจากการเข้าตรวจสอบดังกล่าวหวังให้เกิดความมั่นใจว่าวัสดุนิวเคลียร์ที่มีอยู่ไม่ได้มีการสูญหายมีการใช้งานที่ปลอดภัยและถูกนำไปใช้ในทางสันติซึ่งเครื่องปฏิกรณ์ดังกล่าวอยู่ในการกำกับดูแลของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติตลอดระยะเวลา 54 ปีที่ผ่านมา โดยจากการดำเนินการต่างๆที่ผ่านมานั้นสามารถยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะใช้พลังงานนิวเคลียร์ในทางสันติตามข้อตกลงที่ได้ให้ไว้กับทาง IAEA เพื่อความมั่นคงปลอดภัยต่อผู้ใช้และประชาชนซึ่งคุณผู้ชมหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มพิทักษ์ความปลอดภัยและความมั่นคงทางนิวเคลียร์สำนักกำกับดูแลความปลอดภัยทางนิวเคลียร์สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติหมายเลขโทรศัพท์ 02 596 7600 ต่อหมายเลข 3514 ค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่เครื่องปฏิกรณ์อยู่ในความดูแลของทางปส.ต้องบอกว่าใช้ให้เกิดประโยชน์มีความมั่นคงแล้วก็มีความปลอดภัยค่ะเพราะว่ามีการตรวจสอบที่ได้มาตรฐานจากทางสากลก็คือทาง IAEA ว่าจุดประสงค์ในการใช้งานนั้นใช้ประโยชน์ให้เกิดในทางสันติ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัย แล้วก็การจัดการที่ปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานสากลนั่นเองค่ะประชาชนที่เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องตกใจแล้วก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะเพราะว่าทางปส.เนี่ยมีการรักษาความปลอดภัยแล้วก็ดูแลกันแบบ 24 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ เราไปส่งท้ายกันที่กิจกรรมสนุกๆต้อนรับลมหนาวกันดีกว่าค่ะที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาค่ะมีกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งเกี่ยวข้องกับพืชและก็เกี่ยวข้องกับสัตว์มีผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้มากมายตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้เลยค่ะ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช ขอเชิญผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม เรียนรู้วิทยาศาสตร์ทางด้านธรรมชาติวิทยาตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ กับกิจกรรม The Research Show by Naturalist ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผู้เข้าชมจะได้พบกับนักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญด้านธรรมชาติเฉพาะด้าน ทั้งด้านพืชและด้านสัตว์ มาเผยแพร่ประสบการณ์การทำงานให้กับผู้ที่สนใจ ได้เรียนรู้งานที่เกี่ยวกับนักวิชาการในแต่ละท่านที่ได้ทำการวิจัย โดยกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อปลูกฝังเยาวชน ให้สนใจในเรื่องราวของธรรมชาติวิทยา และสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานสายอาชีพวิทยาศาสตร์ ทางด้านธรรมชาติวิทยามากยิ่งขึ้น สำหรับตารางกิจกรรม The Research Show by Naturalist ในเดือนพฤศจิกายนนี้มีดังนี้ ในวันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายน เวลา 13:30 น.จนถึง 14:30 น.ตอน The Beach Detective สืบเสาะเลาะชายหาด โดยท่านดร.อารมณ์มุจริน นักวิชาการทางด้านสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ในวันพุธที่ 11 พฤศจิกายน เวลา 13:30 น.จนถึง 14:30 น.ตอน Bamboo หรือไผ่ โดยท่านดร.อัชรา ตีระวัฒนานนท์ นักวิชาการด้านพืชใบเลี้ยงเดี่ยว วันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน เวลา 13:30 น.จนถึง 14:30 น.ตอน แอนแอนแอนหรือเรื่องมดมด โดยท่านดร.วียวัฒน์ใจตรง นักวิชาการด้านแมลง และในวันพุธที่ 25 พฤศจิกายน เวลา 13:30 น.จนถึง 14:30 น.ตอน Jump for Life หรือนักกระโดดไกล โดยคุณภัทรวิทย์ดาวเรือง ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของตั๊กแตน โดยกิจกรรมทั้งหมด ผู้เข้าร่วมเรารับจำนวนจำกัด โดยผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ณ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา ในวันและเวลาดังกล่าว โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 577 9999 ต่อ 1508 ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ต้อนรับลมหนาว แล้วก็ต้องบอกว่าน่าอิจฉาสำหรับน้องๆ หนูๆนะคะ ที่ในปัจจุบันนี้เรื่องของการเรียนการสอนแล้วก็องค์ความรู้ต่างๆ ที่ได้รับทั้งในโรงเรียนแล้วก็นอกสถานที่อย่างที่นี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา จัดขึ้นตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนะคะ เป้าหมายก็อยากที่จะปลูกฝังให้กับน้องๆ เยาวชน ได้สนใจในเรื่องราวของธรรมชาติให้ได้มากที่สุด แล้วยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีในการทำงานสายอาชีพวิทยาศาสตร์ทางด้านธรรมชาติวิทยาเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนั้นฟังแล้วสนใจก็สามารถถ้าจะไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 79999 ต่อหมายเลข 1508 ค่ะ กิจกรรมดีๆ แบบนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ ในช่วงหน้าในช่วงของ Most World วันนี้ เชื่อว่าหลายๆ คนนั้นประสบปัญหาเรื่องของสัญญาณ Wi-Fi โดยปกติ <laughs> คือเราเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ก็มีเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วแหละค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าไปอยู่ในที่ที่เป็นแหล่งชุมชนอาจจะลำบากสักเล็กน้อย
อืม
อันนั้นเราเข้าใจได้ดี เพราะว่ามีตัวมาแบ่งมีตัวมาแชร์เรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตกันมากขึ้น แต่ทำไมเวลาที่เราอยู่ในบ้านหรือว่าเราอยู่ในสถานที่ที่จำกัด แล้วเราก็มีกล่อง Wi-Fi ไว้คอยส่งสัญญาณรับสัญญาณ แต่ทำไมการทำงานของสัญญาณ Wi-Fi ยังไม่ได้คุณภาพ วันนี้เรามีเคล็ดลับมาบอกนะคะ
ค่ะ
รวมถึงสมาร์ทโฟนวันนี้ค่ะ เราเคยนำเสนอไปแล้วเรื่องของสมาร์ทโฟนที่สามารถตรวจจับสภาพอากาศได้ วันนี้สมาร์ทโฟนจะมาบวกกับเทคโนโลยีและนวัตกรรม สามารถทำได้อีกหนึ่งหน้าที่ แต่จะเกี่ยวข้องกับอะไรติดตามได้ในช่วงหน้ากับ Most World สักครู่เดียวค่ะ